ก็อยากจะได้ทองนะครับเพราะว่าก็ได้ทองแดงกับเงินมาแล้วนะครับก็จากวันนี้ไปก็ต้องมองไปที่ตรงนั้นนะฮะแล้วก็ซ้อมกันไป
ใช่ ฮะ
ครับ
แม็กบอกเมื่อวานนี้ว่าเป้าหมายต่อไปคือเหรียญทองโอลิมปิก
ยังไม่เคยพูด
เป้าหมายต่อไปคือโอลิมปิกผมเติมให้เอง นะเป็นยังไงฮะ
ก็ <coughs> ส่วนใหญ่จะมองเป็นแมตช์ไปมากกว่าครับอย่างปีหน้ามี หลายแมตช์มีชิงแชมป์โลก มี qualify โอลิมปิกมีซีเกมเนี่ยครับ ก็ เต็มที่ทุกแมตช์ทำให้ดีทุกๆแมตช์ครับ
ครับ แม็กเป็นคนที่เคยผ่านประสบการณ์อย่างที่คุณพิมลบอกคือคราวที่แล้วก็นั่งหงอยๆใช่ไหมฮะตอนที่สองได้เหรียญเงินโอลิมปิก วันนี้ แม็กเป็นคนที่ได้เหรียญทองเอเชียนเกมอ่ะเรา มันก็ต้องสลับสับเปลี่ยนกีฬามีแพ้มีชนะสองไม่ได้เหรียญ เราเป็นคนที่รับรู้อารมณ์มากที่สุดใครเป็นหัวหน้าทีมในนี้เนี่ย อ๋อเป็นหัวหน้าทีมปฏิวัติเป็นหัวหน้าทีมแต่แม็กพูดถึงก่อนเวลามีคนแพ้มีคนชนะในทีมเราคุยเราปลอบกันยังไง
ก็คุยกันปกติทุกอย่างครับก็ปลอบให้กำลังใจ ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่า อย่างที่บอกเทควันโดมีแพ้มีชนะครับ ก็สามารถวันนี้แพ้ได้พรุ่งนี้ก็ชนะได้วันนี้ชนะได้พรุ่งนี้ก็แพ้ได้ครับ
ปฏิวัติ ทำไงให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน
ก็สำหรับน้องบางคนที่เหมือนกับเป็นน้องใหม่เนี่ยก็ เอาประสบการณ์ตัวเองครับก็คือแบบว่าเคยแพ้มาอารมณ์ยังไงเคยชนะมาก็เอาอย่างเงี้ยเอาไป สอนเขาเอาไปปลอบเขาไม่เป็นไรนะโอกาสหน้าก็ได้ เราเห็นเขาเล่นเต็มที่แล้วอย่างเงี้ยเราก็ ดีใจเราก็ พยายามช่วยเชียร์เขาต่อไปครับให้กำลังใจเขา
ครับ ครับไม่มีใครชนะเลยหรือไม่แพ้มาก่อนสองก่อนจะได้เหรียญเงินก็แพ้มาก่อน นะมีคือแพ้ไปอย่างโชกโชนเหมือนกันพอสมควรก่อนจะชนะเนี่ยนะฮะคุณเอกราชชนะ
ผมชอบภาพอยู่ภาพหนึ่งนะครับภาพตอนที่แม็กชนะได้เหรียญทองเนี่ยแล้วแม็กก้มลงไปกราบโค้ชเชนะครับ อยากทราบความรู้สึกของทั้งสองคนตอนนั้นเนี่ยวินาทีนั้นเนี่ยคิดยังไงแม็กคิดยังไงครับ
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ ที่ลงไปกราบเพราะว่าต้องขอบคุณ ทั้งโค้ชเชแล้วก็โค้ชชนัฐาที่ คอยช่วยฝึกซ้อมครับ
มีสตาฟด้วย
ถ้าไม่มีทางนู้นก็ ไม่ได้โค้ชสองคนในตอนแข่งก็อาจจะ ไม่ทำให้ได้เหรียญทองครับ
มีอะไรอยากพูดกับโค้ชเชไหมครับตรงนี้
กับอีกโค้ชหนึ่งก็ได้เชิญเลยฮะ มองตาเหมือนกับที่โค้ชมองตาเราตอนแข่ง
ก็ต้อง ขอบพระคุณโค้ชเชแล้วก็โค้ชณัฐาที่คอย ช่วยดูแล มาตลอดในเรื่องซ้อมทุกๆเรื่องครับ แล้วก็อยากขอบคุณผู้บริหารสมาคมครับ ถ้าไม่มีผู้บริหารสมาคมก็มาไม่ไกลถึงขนาดนี้แล้วก็ผู้สนับสนุนครับ
ครับ
ที่คอยช่วย โดยเฉพาะธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับ
ครับ
ที่คอยให้เงินสนับสนุนสมาคมมาตลอดครับ
คือสมาคมต้องจ่ายเงินเดือนนะ
ค่ะ
ต้องจ่ายเงินเดือนนะฮะโค้ชเชก็ต้องว่ากันตรงๆก็มีค่าตัวอยู่พอสมควรล่ะไม่ได้สูงนักแต่ก็สูงพอสมควร นะฮะ น้องหยิน คุณเอกราชจะถามอะไรน้องหยินไหมนี่กลับมาเมื่อวานนี้กอดคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นะฮะหลวงพ่อทวดเอามาไหมฮะ
วันนี้ไม่ได้เอามาค่ะ
นะฮะหลวงพ่อทวดไม่ได้เอามามีพระกี่องค์ฮะที่ติดตัว
หลายองค์อยู่
อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้19ค่ะ
19โอ้โหแต่ว่า
ตัวจริงเด็กมากเลยนะ
เด็กมาก
แต่
เพราะมาก
เขาบอกเพื่อนๆบอกกระดูกใหญ่
แข็งแรง
กระดูกใหญ่
คือหยินเนี่ยเป็นเด็กที่แบบคุณแม่บอกเด็กๆเหมือนเด็กผู้ชาย ชอบไล่เตะต่อยเพื่อน
เอาจริงเหรอ
จริงป่ะ
ไม่จริงค่ะ
ซ้อมมาแต่เด็กนี่
คือเขาชอบเทควันโดด้วยตัวเองใช่ไหมครับบอกไปเดินเดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยแล้วไปอยากเรียนเทควันโดทำไมถึงเลือกเทควันโด
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือตอนแรกคือ มีเพื่อนอยู่ข้างบ้านค่ะเพื่อนชวนไปดูไปซ้อมด้วยกันอะไรอย่างงี้ก็ตอนแรกก็ คิดว่า มันก็น่าสนใจดีถ้าเตะสวยดีชุดก็สวยก็น่าเล่นค่ะ
แต่ถึงวันนี้เจ็บหนักไปรอบหนึ่งใช่ไหมน่ะ
สองรอบค่ะ
สองรอบเลยเหรอฮะ
ค่ะ
แล้วไม่คิดจะเลิก
ไม่คิดค่ะ
ไม่คิดจะเลิก แม็กก็เคยเจ็บหนักไปขา
ขาขวาหักครับ
ขวาหักมาแล้วก็ไม่เลิก
ครับ ก็ยังอยากเล่นอยู่ครับ
ฮะแม็กเนี่ยบวช แล้ววันหนึ่งก็ไปบิณฑบาต ผ่านสผู้หญิงคนหนึ่ง เธอก็ใส่บาตรแล้วแม็กก็เดินจากไปพระแม็กก็เดินจากไปสักพักพระแม็กก็เดินกลับมา
โยมโยม
โยมจำอาตมาได้หรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นซึ่งนั่งอยู่ข้างผมตรงนี้ก็บอกอ๋อ พระจิ๊บ
ด้วยความตกใจค่ะ คือพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะยังสลัวอยู่ตกใจเราไม่นึกว่าอยู่ๆพระจะทักเราว่าโยมจำอาตมาได้หรือเปล่าคือเราก้มกราบท่านก็สวดให้เราเสร็จเราก็ลุกขึ้นรอพระองค์ต่อไปค่ะ
จิบหน้าแดงดิฉันไม่เกี่ยว
ตกใจไม่รู้นึกอะไรออกเอาจิ๊บออกไปก่อน
น้องจิ๊บเขินเลย
ค่ะพระตอนนั้นพระท่านก็บอกว่าแม็กแม็กเลยอ๋อค่ะอะไรเงี้ยอ๋อท่านมาบวชวัดนี้เหรอคะเลยคุยกันนิดหน่อย
จำได้แล้วนะฮะ
ยังแวะเวียนไปอยู่ป่ะคะน้อง
แม็ก
ไปตลอดก่อนแข่งก็ได้ไปไหว้หลวงพ่อที่นั่น
นั่นไงเคล็ดลับเคล็ดลับ
นี่บนไว้9 วัดวัดแรกวัดพุทธไทยสวรรค์ตกลงประทัดกี่ดอก
100,000 นัดครับ
100,000 นัด
ครับ
น้องหญิงจะไปวิ่งแก้บนเจ้าพ่อหลักเมือง5 รอบ
ค่ะ
สองคนนี้ที่เหรียญทองน้องๆดูเอาไว้ เป็นแรงบันดาลใจให้มีกำลังใจ นะอ่ะผมหมดเวลาตรงนี้แต่ว่าคุณพี่มนต์ปิดท้ายฮะ จะกล่าวอะไรเชิญเลยครับ
ครับก็สำหรับทางสมาคมเทควันโดนะครับ วันนี้ก็ได้มา2ทองแล้วก็เหรียญเงินกับทองแดงเนี่ยก็อยากจะขอว่าอันนี้มอบให้กับคนไทยทุกๆคนนะครับก็ถือว่าได้มีโอกาสนำรอยยิ้มมาฝาก แฟนกีฬาแล้วก็คนไทยทุกคนเพราะอย่างที่คุณสรยุทธ์พูดเมื่อตอน สักครู่เนี่ยนะฮะว่าปีนี้ยิ้มยากจริงๆนะฮะทั้งภัยธรรมชาติ ที่เป็นปัญหาอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องเขตบ้านการเมืองต่างๆนะครับก็หวังว่า คงทางเทควันโดคงได้นำความสุขมาให้คนไทยได้บ้างครับไม่มากก็น้อยครับก็เราต้องขอขอบคุณที่เชียร์เรามาตลอดครับ
ครับ ผมและทีมงานก็เป็นตัวแทนคนไทยขอบคุณที่ให้ความสุขกับเรานะฮะขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
และนี่คือทีมเทควันโดนะครับผมตั้งชื่อว่าเกรียงไกรในกวางโจวนะฮะเราพักกันตรงนี้ครับ